เสาร์อาทิตย์ก็อยากตื่นนอนสวยแน่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อวันพักเด้ ตื่นนอนมาก็เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานคือเก่าหั้นแหละทุกคนเอ้ย เกือเป็ดเกือไก่ปัดกวาดเฮือนซานเนาะ ทำความสะอาดให้มันจบมันงาม แต่งอยู่ครัวกินเอาไว้ให้ลูกๆเนาะ เพื่อสิเอาลูกๆมากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในก็สวยเติบแล้วเนาะทุกคน อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสิฮอด สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ แต่ว่าข้อยก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทื่อ แล้วข้อยก็สิมากินข้าวเช้าฮวบกับข้าวสวยเลยมื้อนี้นะ ข้อยสิพาทุกคนหันมาเฮ็ดแกงเห็ดกินเด้อทุกคนเอ้ย แกงเห็ดใส่กะปิผู้ใดเคยกินแน่เนาะ เออ ขั้นตอนของการแกงเห็ดก็บ่มีอิหยังยุ่งยากหลายดอกทุกคนเอ้ย ก็สิคล้ายคือกันกับแกงหน่อไม้หั้นแหละ ขั้นตอนทำอิฐเฮาก็เอาอันเห็ดหั้นนะมาล้างให้สะอาดเนาะ ตัดเป็นตอนพอดีคำ แล้วก็มาตำข้าวเบือเนาะ ใส่หัวผักบั่ว มักเผ็ดดิบลงไปเนาะ ตำให้มันละเอียดแล้วก็เอาน้ำยานางหั่นมาคนเนาะ นี่เกี่ยมตั้งหม้อสิแกงเนาะ ใส่ลูกโดดลงไปแน่ แล้วเราก็เอากะปิเนาะ เอามาละลายในน้ำอุ่น กะปินี่ก็เป็นกะปิทั่วไปแหละทุกคนเอ้ย ที่ว่าใส่ไว้ตำบักหุ่งกับเฝอกับข้าวเปียกหั้นแหละเนาะ อันนี้หม้อเราก็ฟดแล้ว แล้วเราเอากะปิลงไปเลย ใส่ปลาแดกลงไปแน่เนาะทุกคน จะขาดบ่ได้เลยได้แกงเห็ดแกงหน่อไม้เนาะ ปลาแดกนะ แล้วข้อยก็สิลงไปเก็บผักอีตู้เฒ่าเนาะ มันดนแล้วได้ปลูกดนแล้วมันก็สิเฒ่าสิแก่แบบนี้ แต่ก็ย่ามันของธรรมชาติ เก็บอยู่หัวอยู่สวนเฮาคือเก่าหั้นละ แล้วข้อยก็สิใส่แป้งนัวลงไปน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยเนาะ แต่สำหรับข้อยก็มักใส่หลายคือเก่าหั้นละ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยซิมเอื้อซิมเกลือพอดีแล้วก็เอาผักอีตู้ลงไปเลย มามาทุกคนเอ้ยหิวข้าวแห้งแล้ว
แซ่บแซ่บทุกคนเลย แกงเห็ดยามมื้อสวยเนาะ อย่านางคุ้นๆน้ำปลาแดกปุ๊กๆซะ แกงเห็ดรวมเนาะ แกงเห็ดสามสหายแล้วตอนนี้ เฮ็ดสูตรเดียวกันกับแกงหน่อหั่นแหละทุกคน ต่างแต่ว่าแกงเห็ดนี่นะเขาจะมักใส่กะปิไปนำ ลองแกงมาด้วยทุกคนนะแกงเห็ดใส่กะปินะแซ่บเด้ ส่วนข้าวเหนียวอีหลีนะสุเจ้า เหนียวคักเหนียวแน่ โดด อืม เผ็ดคักเลย แต่กี้หั้นนะข้อยบ่มักได้เห็ดอันนี้นะแต่มันเขาเอิ้นน่าจะเห็ดนางรมหลวงหรือว่าเห็ดโคนน่ะ เขาเจ้าเอิ้นเนาะ แต่ว่ามันสิมีรสชาติขิว รสชาติเอกลักษณ์ของมันนั่นแหละนะทุกคน แต่ว่า เคยกินแต่ตอนเขาเจ้าปิ้งขายเนาะปิ้งจีนบ่หรือว่า อยู่นำร้านจีนดะจีนจุ่มนะ แล้วรู้สึกว่าบ่มักตะกี้นะ แต่ว่าได้เอามาลองแกงแบบนี้แล้วความรู้สึกเปลี่ยนอะไรทุกคนความมักเปลี่ยนไปแล้วเด้ความรู้สึกว่ามันแซ่บมัน ย่ำมันกึดๆๆๆดีหั้นนะ แล้วก็บ่ขิวอีกทุกคน เป็นน้ำเฮามีอั่น เครื่องประกอบหลายอันเนาะ หลักๆก็แม่นปลาแดกแล้วก็ ผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่เขาก็ใส่ผักอีตู่แก่เนาะเก็บอยู่นำเรือนนี่แหละทุกคนมันแก่เบิดแล้วแล้วก็ได้อัน ใบผักคะใบผักคะแก่ใส่เอากินมันซื่อๆทุกคนเอ้ยยามนี้มันอยากอึดแหละ ยาม หนาวยามแล้งแบบนี้นะ บ่คือช่วงยามฝนนะยามฝนหลายหลาย กินนำก็บ่ทัน แกงกินแบบบ้านๆเฮานี่แหละทุกคนเนาะ บ่ได้ใส่ซี้นใส่ปลาพี่เลยดอกอันนี้นะ อยู่เรือนข้อยมักแกงแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะจะบ่ใส่หมูจะบ่ใส่ปลา ของกินขึ้นกับผู้มักเนาะทุกคนเนาะบางคนเพิ่นก็สิใส่กระดูกหมู ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ว่านัวเนาะ บางคนก็สิใส่ปลาดุกปลาอหย่างที่เพิ่นมีหั้นแหละที่เพิ่นมักหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ว่าแซ่บว่านัว แต่สำหรับข้อยมัน จะแกงหน้าแบบนี้เลยเนาะคะแนนแต่ว่าจะขาดปลาแดกกับแป้งนัว ขาดปลาแดกกับแป้งนัวแล้วมันกินบ่ได้แท้ๆ นี่ก็มะอึน้อยเนาะทุกคนอันนี้นะ มะอึน้อยแต่ว่าจะเป็นมะอึแนวพันธุ์ที่ว่ามันๆนะมันๆมะอึหันมันบ่แม่นมันอย่างนี้เนาะ หน่วยน้อยหน่วยอ่อนอยู่แต่ว่า มันแน่นดี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนเด้อแกงเห็ดนี่นะมันสิแซ่บคือข้อยว่าบ่ อืมข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลี ติดมือข้อย ก็คล้ายคือกินแกงทอดเลยนะทุกคนนะแต่ว่ามันจะหอมกะปิตัวเนี้ย หมกเห็ดน้อย หมกเห็ดเก็บอยู่น้ำเฮือนค่อยน่ะ เผ็ดคักขนาด กัดบ่ได้ซิวดังเนาะ ข้อยก็แม่นได้เปิดช่อง YouTube ใหม่เนาะทุกคน ฝากทุกคนติดตามอ่าเป็นกำลังใจเนาะกดไลค์คอมเมนต์ให้ข้อยหน่อยเด้อ และคลิปต่อไปเนาะอยากให้ข้อยเฮ็ดเมนูใดอ่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะอ่าเข้ามาเป็นหมู่เป็นคู่ ทาง YouTube หรือว่า Facebook เนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เพราะว่าข้อยก็อยากลองเฮ็ดคือเขาลองเบิ่งหั้นนะได้ยินแต่เขาว่าว่าเฮ็ดช่อง YouTube อืม ลองเบิ่งข้อยเฮ็ดนี่มันสิปังบ่มันสิมีคนติดตามข้อยอยู่บ่เนาะ ฝากทุกคนเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย